สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับกลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้นะนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับล้อฟอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger ตัวใหม่นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับ เป็นล้อสีรมดำนะครับ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะกว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งนะนะครับ ก็เรียกได้ว่านำไปใส่กับรถฟอร์ดมาตรฐานได้ทุกคันใส่มาด้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้ วิธีดูล้อแท้ของฟอร์ดนะครับเดี๋ยวผมพาดู ตัวนี้จะไม่มีโลโก้ฟอร์ดนะครับ มันจะเขียนว่าโฟโมโคนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ แต่ไม่ได้เขียนฟอร์ดนะ เขียนว่าโฟโมโคนะครับโฟโมโคก็คือ part นะครับที่ผลิตอะไหล่ให้กับฟอร์ดนะครับ เวลาไปดูล้อที่ไหนก็ตามนะครับ เห็นโฟโมโคไม่ได้เขียนฟอร์ดไม่ใช่ล้อปลอมนะ มันเป็นล้อแท้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งนะนะครับออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะนะครับ ก็ล้อใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ถอดมาจากรถนะครับอ่านะครับ ตัวนี้นะนะครับให้ดูก่อนเลยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ สเปครูน็อตก็คือ หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะนะครับ หน่วยเป็นมิลนะครับ เวลาเราพูดกันพวกนี้คือหน่วยเป็นมิลนะนะครับ รู้ได้ไงว่ามัน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด คือเราวัดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ มาเจอกันนะครับ ระหว่างรูหนึ่งกับรูตรงข้ามลากเลยนะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด มิลนะครับ สนใจสอบถามได้นะ หน้าร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ